สวัสดีครับช่างต้า
สวัสดีครับ
เป็นไงวันนี้
อันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนดอกครับผม
ดอกเดิมเป็นไง
ดอกเดิมไม่แรงครับผม
อันนี้เสียงกลางกี่ดอกเนี่ยคันเนี้ย
อันนี้เสียงกลาง 10 ดอกครับ
แล้วเสียงเบส 12 แม่เหล็กเท่าไหร่
แม่เหล็ก 180 ครับผม
ดูครับ ดูครับ แสงสี คันนี้จบไปเท่าไหร่เนี่ยคันเนี้ย
อันนี้หมดไป 41,000 ครับ
แบบนี้เลยนะ
ฮะ
แบบนี้เลยใช่ไหม
ครับ
สนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับ ร้านต้าคาร์วีโว่นะครับผม 40,000 ต้นๆ นะครับ ไฟแสงสีประมาณนี้เลยครับ power ประมาณนี้นะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ตามเบอร์ที่เคยให้ไปนะครับผม ยังไงคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม กับนิสสันฟรอนเทียร์ครับผม 12 นิ้วครับ มาเปลี่ยนดอกลำโพงนะครับผม ครับ สวัสดีนะครับ